ไปดูคลิปที่สร้างทั้งเสียงหัวเราะแล้วก็ความสนุกสนานให้กับลูกค้าที่มานั่งทานอาหารในร้านนะคะ โดยนักร้องคนนี้เนี่ยทั้งปีนป่าย ทั้งเต้นทั้งร้องนะคะ เรียกเสียงฮาแล้วก็รอยยิ้มลูกค้าเนี่ยชอบใจจนให้ทิปกันหลายรายเลยค่ะ ไปดูบรรยากาศที่มีนักร้องหนุ่มชาวโคราชนะคะที่สร้างเสียงยิ้มแล้วก็เสียงหัวเราะให้กับลูกค้าที่มานั่งทานอาหารที่ร้านระเบียงเคียงน้ำสาขาที่ 1 ที่ตำบลหัวทะเลอำเภอเมืองนครราชสีมานะคะ ซึ่งที่นี่เป็นร้านอาหารที่มีที่นั่งหลากหลาย มีทั้งซุ้ม ริมน้ำแล้วก็แพกลางน้ำรวมไปถึงชั้นลอยฟ้าด้วย แต่ที่สร้างเสียงเฮฮาแล้วก็ความสนุกสนานก็คือนักร้องหนุ่มคนนี้ค่ะ ที่เขาโชว์ลีลาทั้งร้องทั้งเต้น ร้องไปเต้นไปด้วยความทุลักทุเลแล้วก็ entertain ลูกค้ากันสุดฤทธิ์สุดเดชกันเลยทีเดียวค่ะ สร้างความบันเทิงให้กับลูกค้าที่มานั่งทานอาหารกันแบบทั่วถึงทั้งร้าน ปีนป่ายระเบียงตะลุยสิ่งกีดขวางเพื่อไปหาลูกค้าตามซุ้มต่างๆให้ได้นะคะ ลูกค้าเองเมื่อเห็นเนี่ยก็ชอบอกชอบใจขนาดคุณยายยังต้องลุกมาร้องลุกมาเต้นตามไปด้วยเลย รวมไปถึงยังมีอีกคลิปหนึ่งนะคะที่เขาเนี่ยได้นั่งเก้าอี้แล้วก็พายเรือไปด้วย ในขณะที่นักร้องตั้งใจลงไปในแพเพื่อที่จะพายเรือไปตามซุ้มต่างๆ จะได้ใกล้ชิดกับลูกค้าที่อยู่บริเวณซุ้มต่างๆนะคะ เป็นการ entertain ลูกค้ากันอย่างทั่วถึง พร้อมทั้งมีคลิปโลดโผนในการปีนเก้าอี้โยก พร้อมกับร้องเพลงไปด้วยอีกต่างหาก ด้วยลีลาที่ไม่เหมือนใคร เรียกได้ว่าสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า จนลูกค้าเนี่ยไปซุ้มไหนก็ต้องให้ทิปกันทั้งนั้นเลยค่ะ โดยผู้สื่อข่าวได้เดินทางไปที่ร้านระเบียงเคียงน้ำนะคะ ไปพบกับนักร้องหนุ่มคนนี้ชื่อเล่นว่าต่อต้น หรือนายธีรยุทธ์คลังแก้วค่ะ โดยต่อต้นเล่าให้ฟังว่า ตัวเองเป็นชาวบ้านสำโรงอยู่ที่ตำบลจันอัดอำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชสีมา เป็นนักร้องแล้วก็เล่นดนตรีมาแล้ว 23 ปีค่ะ มีความรักแล้วก็ชื่นชอบในดนตรีตั้งแต่เด็กๆเลย มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนักร้องนักดนตรี แล้วก็มีประสบการณ์ในการเรียนดนตรีมา ก็ไปหาทำงานอยู่ตามผับ ตามงานนอกทั่วๆไป ซึ่งปัจจุบันก็มาเป็นนักร้องนำของวงลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น เล่นประจำอยู่ที่ระเบียงเคียงน้ำสาขา1โคราชเนี่ยแหละค่ะ นอกจากร้องเพลงแล้วต่อต้นยังมีความสามารถในการเล่นดนตรีเล่นกีตาร์ด้วยนะคะ แล้วก็นำความสามารถนี้ไปทำมาหากินตามสถานบันเทิงในยามค่ำคืนอีกหลายแห่งด้วยนะคะ ท่านใดอยากที่จะไปพบกับต่อต้น ก็สามารถไปหาเขาได้ที่ระเบียงเคียงน้ำสาขา1ค่ะ